ขอบใจมากนะมึงที่มาอยู่เป็นเพื่อนกูอะ
จริงๆก็ไม่ได้ลำบากอะไรพวกกูมากหรอก กูก็แค่สมเพชเพื่อนอะที่กำลังจะโดนแฟนเขี่ยทิ้ง
โอ้โหไอ้นี่แม่งก็ฟาดไปนี่ซะเลยดีไหมฮะ
เฮ้ยอย่าค่ะ เสียดายของค่ะคุณพายคือถ้าจะฟาดจริงๆ เราดื่มให้หมดก่อนดีกว่าไหมคะ
ได้ เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวกูจะโทรไปหาแฟนกูอ้อนสักทีสองทีให้คนแถวนี้มันหมั่นไส้เล่นหน่อยดีกว่า เปิดลำโพงให้มึงได้ฟังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ ให้เต็มเต็มหู
ไง เขาไม่รับเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่แคร์หรือเปล่าเพื่อน คนล้มอ่ะกูไม่ข้ามหรอกมึงสบายใจได้เลยกูไม่ซ้ำเติมมึงแน่นอน จริงจังนะเว้ย
จริงจังว่า
คือ ตอนนี้เนี่ย มึงได้แบบมองหาใครใหม่ๆไว้บ้างยังอะ
ไอ้จอย พูดอะไรของมึงเนี่ย เชี่ยนี่มึงแช่งกูหรือเปล่ากูก็แค่สงสัยแค่นั้นเองอะ
แต่ที่มึงสงสัยเนี่ยมึงไม่ต้องกลัวนะเว้ยเพราะว่าพวกกูเนี่ยส่งทีมตามประกบไว้ที่ก้าไว้แล้ว สมมุติว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะ มึงจะได้ยิงแบบไม่ผิดตัวไง
กูก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นปะ โห แค่อยากให้จับได้แค่นั้นเอง
แต่ว่า คุณภัยทำใจไว้บ้างก็ดีนะคะ หมดแล้วอะค่ะ
เอาแก้วนี้ไปก็ได้จ้ะ
เมื่อยก้นหมดแล้วเนี่ย
เอาหน้า ตามติดทิก้าแบบนี้ดีแล้วจะได้มีข้อมูลเยอะๆไปแชร์กับเพื่อนในทีมไง
เออแล้ว วูฟไม่มาด้วยอ่ะ น่าสนุกนะ
เมื่อเช้าทิก้าเห็นหน้าวูฟไปแล้วถ้าไม่เห็นตอนกลางคืนอีกเนี่ย ต้องคิดว่าเป็น stalker แน่ๆ
รอบคอบนะเนี่ย
จริงๆเราก็ หาข้ออ้างไปงั้นแหละ เราแค่ อยากอยู่กับแกสองคนน่ะ
รอด้วย
นี่กลิ่นคนนอกใจว่ะ
ไม่น่าพี่พายถึงได้กลุ้มใจอะ
รำคาญพวกยืนนิ่งๆว่ะ เกะกะ
เอาไงดีไฮดี้
เข้าเมืองคนเต้นก็ต้องเต้นตามดิ
มาเต้นฟรีกันนะครับ
ฮะอะไรแล้วคะ
มาเต้นฟรีกันนะครับไม่สั่งอะไรดื่มเลยอะ
เออ อยากกินจินนะคะ
เอ้ย
ขอจินโทนิกแก้วหนึ่งค่ะ
ตกใจหมด เอาด้วยค่ะ
What the fuck?
อะไร
I cannot take it anymore.
โอ๊ย ตั้งสติหายใจเข้าลึกๆ เฮ้ย พูดตามเรา
What should I say?
ไม่ใช่แฟนเรา
ไม่ใช่แฟนเรา
แฟนลูกค้า
แฟนลูกค้า เออว่ะ แฟน ลูกค้า จริงด้วยอ่ะ
โทษนะครับ ร้านจะปิดแล้วรับอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่อะค่ะ โอ๊ยทำไมหนักนี่วะ โอ๊ย โรงแรมที่ใกล้ที่สุดที่เดินได้ก็มีแค่นี้แหละ
กลับบ้านเถอะ เราขับไหว
ไม่ได้ จินจะขับรถไม่ได้รู้ไหม เราจะเอาชีวิตมาเสี่ยงไม่ได้นะ เรามีน้องต้องเลี้ยงอีกตั้ง5 คน
แต่ ไทดี้เก่งนะ กินตั้งเยอะ ทำไมไม่เมาอ่ะ
ใครบอก บางคนเมาแล้วก็เซแบบจิน บางคนเมาแล้วก็ชอบพูดภาษาอังกฤษ บางคนเมาแล้วก็ชอบร้องไห้
แล้ว เวลาดี้เมาดี้เป็นไง
ไม่บอก อยากรู้ก็ต้องลองเองดิ
เป็นไงบ้างเด็กๆ ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
ทำไมไทดี้ทำกับเราเงี้ย
ใครทำใครกันแน่ เมื่อคืนทิก้าต้องเมามากแน่ๆรถเลยยังจอดอยู่ที่นี่
ไทดี้มีข้อมูลที่ช่วยให้เราสืบกันต่อได้ปะ
โอ้ยไม่รู้เลย ขนาดชื่อยังไม่รู้เลย
เฮ้ย คุณพระ
กูว่าแล้วไงทิก้ามึงอยากอยู่ที่นี่นะใช่ไหม ได้
ตอนนี้นะคะเสื้อ UnlimitedLove The Series เปิด Pre-order แล้วค่ะ ราคา 399 บาท สั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 ตุลาคมเป็น Pre-order นะคะ
เริ่มจัดส่งวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็สั่งได้ทางเว็บแอป onegrand.vip ค่ะ
มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
ก็น้องก็โสดอยู่เด้เด้บ่ได้คิดตัวนะ baby ก็ลองมาหักดูแซลองเอาหัวใจมาเป กัน บ่เคยลงมักไผง่ายแต่เห็นอายแล้วถึกใจหักห้ามใจบ่หักบ่ได้เลยเลยเลยเด้เด้ จังว่าถึกใจน้องหลายกันเลยอ้อยอายไปอายยังบ่ฮู้โตอีกดี ลงลงมากเลยแอบชอบเธออยู่เธอน่ะรู้ปะมารักกันเปล่าเธอไม่มีใครเพราะทั้งหัวใจยกให้เธอแล้ว baby ไม่ได้เจอหน้ามันก็คิดถึงหยุดรักไม่ได้แล้วละตอนนี้ทุกนาทีอยากเป็นไม่ดีกันน้องก็โสดอยู่เด้เด้บ่ได้คิดตัวนะ baby ก็ลองมาหักดูแซลองเอาหัวใจมาเปกันก็ช่วยเอ็นดูหนูน้อยหน่อยรับรองว่าหักอายบ่คอยรับรองว่า Enjoy บ่อยบ่อยแน่นอนน้องก็โสดอยู่แด้แด้รับรองบ่ตัวและโอเคมักแล้วมักเลยแด้ลองหลงฮักอายทั้งหัวใจตกหลุมฮักอายอีหลีฮักนี้บ่ยกให้ไผให้อายจำไว้น้องหลงฮักอายแล้วเด้ ให้อายจำไว้ น้องหลงฮักอายแล้วเด้